สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตัดกวางตุ้งนะคะ เดิมทีนะคะเราว่าจะตัดช่วงปีใหม่เนาะแต่ว่าเขาโตเร็วมากอะค่ะ โตเต็มที่แล้วเนาะวันนี้เราก็ตัดไปทำต้มเกี๊ยวเหมือนเดิมนะคะ เมนูที่ชื่นชอบของเรานะคะ เด็กก็ชอบด้วยอะค่ะ ตอนนี้กวางตุ้งของเรานะคะ ท่วมผักสลัดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นสูงต้นยาวมากอะค่ะ ก็จะตัดตอนที่เขายังอ่อนๆน่ากินแบบนี้นะคะ ปล่อยไว้นานเนาะก้านเขาก็จะเหนียวนะคะ วันนี้ก็ตัดไปทำต้มเกี๊ยวเหมือนเดิมค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาตัดกวางตุ้งกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาตัดกวางตุ้งนะคะ ได้เยอะพอสมควรเนาะแล้วเราก็จะเอาไว้ผัดตอนเย็นด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามและรับชมค่ะ ก็ตัดแค่พอกินนะคะ แล้วก็มีเหลือไว้ในแปลงด้วยนะคะ